ว้าว
อุ้ย
กล้อง speed ครับ
Yuki Freedom Studio ห้องอัดห้องซ้อมดนตรี รับทำเพลง เช่าเครื่องดนตรี เปิดเวลาเที่ยงถึง 5 ทุ่ม โทร 096-541-9799 ขอบคุณครับ Yuki Freedom Studio
สวัสดีครับเราเพลง Reaction Reaction สำหรับคนรักเพลงฮะ พี่ก้าวก็ไม่อยู่อีกแล้ว
วันนี้
อ่ะจะพูดอะไรจะพูดอะไร
วันนี้เรามาดูอะไรกันครับพี่
เชิญครับ อ๋อคืออ๋อไอ้เหี้ยคือจะถามว่ามาดูอะไร
จะส่งให้ จะชงให้ใช่ไหม
อ๋อจะชงให้ไม่ต้องรีบรายการเราไม่ต้องรีบเราอยากได้รายได้จากโฆษณาบ้างนะฮะก็เลยจะรีบทำคลิปจะทำคลิปให้มันนานกว่า8นาทีเพราะว่าคลิปไหนไม่นานเกิน8นาทีเขาก็ไม่มีโฆษณาให้นะครับ
อ๋อครับ ใช่ สปอนเซอร์คนไหนสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับผม
ใช่ครับแต่ถ้าเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับผมก็พร้อมจะปรับปรุงนะฮะทำแล้วทำอยู่ทำต่อนะครับผม
อืมครับ เอ๊ะ
เพลงยังไม่จ่ายกูเลยซา
คุ้น
จ่ายตังค์ด้วย
ๆเออ
ตัดอ
มันจะไม่โดนใช่ไหมครับพี่
อกอากาศ
ไม่ต้องตัดออกไป ออกอากาศ
วันนี้เรามากับเพลง I am จาก IVE นะครับผม
อะไรนะครับขออีกทีนึงครับ
I am
ของ
เพลง I am จาก IVE
ไอเวอร์
จริงๆจะเรียกว่า IVE
เฮ้ยผมนี่
หรือว่าเรียกว่า IV แล้วแต่คน
เดี๋ยวกูอ่ะไอ้เบอร์
อย่าไปว่าเขาเขาอาจจะไม่รู้ไง
มันคือสำเนียงเกาหลีว่าไอบ
อ๋อ
ไอ้เบอร์
ไอบึนะครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะ
ตัว B ตัว V กับตัว B คนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีออกเสียงตัว V ไม่ได้ มันจะกลายเป็น
อืม
I B E I B
ใช่นะครับผม
เหมือนคิบะมันยังเขียนว่าคิวะเลย
ใช่
K I V A มันกลายเป็นคิวะอันนี้เป็นเพลงrelease
ได้
ที่2ของ IVE อะ
โอเคเราไป ดู MV I AM ก่อนนะครับแล้วค่อยมา react หรือ recap กันที่หลังนะครับโอเคครับผม3 2 1 let's go
โอ้โห
อุ้ย
ตกใจสิ่งนี้ครับ
เป็น shuffle สามพยางค์
ทิปเป็ดเลยครับทิปเป็ดเลย
สามพยางค์นั่นแหละ
โอ้ตายแล้ว อย่าบอกนะไปถ่ายบนเครื่องบินจริงๆอ่ะ โอ้ตายแล้ว
CG ครับ CG
อยู่ได้ไงอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าจะไหว ดูหรูหรามากนะครับผมว่า
นี่เป็นไง โดดไปหนึ่งที แล้วเขาไม่ใส่ร่มชูชีพเหรอตอนโดดอ่ะ
อาจจะเป็นซุปเปอ ฮีโร่ครับ
อ๋อเดี๋ยว
Look at me, look at me, look at me now. 어제랑 또 다른 짜릿한 나. 두려운 모든 게 설레게
เขาปังมากนะ
사소한 건
ว้าว
อุ้ย
Look at me now, look at me now. I'm on fire.
ชอบตอนที่แบบ drop beat ลงมาแล้วก็แบบขึ้นไปต่อ
넌 그냥 믿으면 돼. I'm on my way. 보이는 그대로야. 그대의 dreams come true.
ทำไมคอนเซ็ปต์คือ บนฟ้าไม่เข้าใจ
머물고픈 어딘가의 낯선 view. I'll be far away.
อู้
아름다운 galaxy be alright. 장르로는 fantasy. 내일 내게 열리는 건 big big stage. So that is who I am. 어느 깊은 밤 길을 잃어도 차라리 날아올라. 그럼
อ๋อ หมายถึงว่า
길이거든. One two three one two
เหมือนเป็นคนที่แบบทำตามฝันแล้วพิสูจน์ตัวเองประมาณนั้นน่ะ
พิสูจน์ตัวเองเออ ใช่
หัวอลังการกว่า
ทำตามฝันต้องบินให้สูงประมาณนั้นนะ
โอเคเจอท่อนนี้เจอโค้ดนี้เมื่อกี้เข้าไปโอเคละ โอ้ยเกินนะแม่
รันเวย์คือ รันเวย์เครื่องบินกลายเป็นรันเวย์เดินแบบจริงๆด้วย โอ้มาด้วยเจลุคสูทตอนหลังนะเท่จัง ลุคนักบินเลยวะ
อืม
ไม่ใช่นักบินหรอกแต่ใส่สูท
ไอ้
อืม
นะฮะ สุดยอดแล้วคนคนนี้ ไม่มีอะไรจะพูดผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้ผมกำลังอิ่มเอมกับ
เท่
การเสพ MV อยู่นะฮะ
อ่า
ปลื้มปิ่มเลย
ปลื้มปิ่มกับเพลงด้วยชอบที่ท่อน drop the beat แล้วไปที่คีย์เพลงกันเลยนะครับ
ครับ ขี่อะไรครับพี่
คีย์ G ปัว
อ๋อ
ขี่เจียว
เพลินๆอ่ะ G นั่นแหละคีย์ G นั่นแหละ
โอเค
คีย์ G อ่ะผม
มันเหมือนเป็น relative
อืม
กูว่าน่าจะ E minor นะ
เออเออเออใช่ใช่ E minor ใช่ใช่ E minor ก็ได้เหมือนกันว่าจะ เอาท่อนหลักๆก็ E minor D
อืม
G
อืม
walk on F sharp แล้วก็ E minor
อืม
แล้วก็วน
ใช่กูว่าน่าจะ E minor มากกว่า
เนี่ย อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคอร์ดคีย์ประมาณเนี้ย มันจะถูกเขาเรียกว่ามันจะถูกใจกับ คนไทยส่วนใหญ่เพราะว่าหลายๆเพลงอะใช้คีย์นี้เยอะที่เป็นเพลงของคนไทยด้วย
คีย์ G
อืม
ใช่คีย์ G E minor C อะไรพวกเนี้ย มันฟังง่าย
มีแบบพวกแบบคีย์แฟตเซเว่นอีเลฟเว่นมั้งไหม
ครับ
หิวว่ะ
อันนี้หิวหรือเปล่า
ถ้าใคร
ครับ
ถ้าจะเข้าก็เข้าได้นะครับหมายถึงเซเว่น
ครับก็ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ให้เราก็ยินดีนะครับผม
นี่ต้องให้คนนี้ชงให้เว้ย
ครับ
ถึงจะเข้าเว้ย
ครับก็
กูชงหลายครั้งไม่เคยเข้าหรอกแต่ถ้าสมมติมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะสมมติ
ยินดีขออนุญาต
อ๋อ
เพชรชงปุ๊บทุกอย่างเข้าโอ้โห
นะครับนะครับสปอนเซอร์เข้านะครับ
นี่นะครับนี่สายออนด้วยเป็นไง
นะครับ ไม่มีตังค์กินข้าวครับ
ส่วนเรื่อง MV นี่ก็
ครับ
สวยอะสวยมากสวยทุกคน
ชอบชุดสูท ชอบชุดสูทมาก
ชอบสูทชอบเครื่องบิน
คือแบบเขาแค่ใส่ชุดสูทเขายังเท่เลยอะแบบว่าผมชอบนะ แต่ถ้าเป็นเราเองอะใส่แค่สูทมันจะแบบ
ก็เท่อยู่ผู้ชายใส่คุณสูทเท่ทุกคน
ใช่ ใช่ฮะแล้วซึ่ง MV เพลงใหม่ของ A Night Day นะฮะก็ใส่สูทครับ ก็จริงๆไปฟังได้นะครับกับเพลงไม่มีหัวใจนะครับเพลงแนวเป็น
ครับ
ร็อกบัลลาด
หมายถึงวงเขา
วงกู
กูเนี่ยแหละ
A Night Day มันวงกูนี่แหละ ขึ้นปกเพลงฟรึกนี่เป็นไงผมไม่เป็นมือกลองแล้วนะครับผมเป็นนักร้องแล้วนะครับนี่เป็นไง
ครับ
อยากฝอยเฉยๆไม่มีอะไรนะครับยังไงก็ฝา
ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อยกแม่ยกด้วยนะครับนี่เป็นไงพูดอย่างโคตรลิเกเลยนะฮะยังไงก็ฝากไปด้วยนะฮะกับเพลงไม่มีหัวใจนะฮะกลับมาที่
ครับผม
MV ต่อ
ครับ
ตอนแรกงงกับคอนเซปต์ที่ว่าทำไมต้องเป็นเครื่องบิน
พออ่านซับไตเติลเนื้อหาเข้าใจละ
ใช่พออ่านซับไตเติลก็คือแบบ
เหมือนกันตามความฝัน
อารมณ์เหมือนอยากทำตามความฝันก็คือ
พิสูจน์ตัวเอง
วันนั้น
อะไรเงี้ย
ใช่
ต้อง fly แบบว่ามีคำว่า fly high อยู่นะต้องเดินแบบ ไปให้สุดอะไรเงี้ย
บินให้สูงนะครับ
ใช่ คนเราต้องมีความฝันครับผมอยากเห็นคนไทยบินได้ครับ
อ้าวพี่ตูนเฉยว่ะเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ
โอ้มุกผมแป้งไงผมหัว
้
ไม่แป้งไม่แป้งไม่แป้งมุกดีมุกดี
ชอบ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 
พยายามต่อไป
ครับ
ชอบชอบ
แต่อย่าพยายามดีกว่า
เอ้า
<laughs> โทษโทษยอมพยายามดีพยายามดีทำดีครับ จบไปแล้วครับกับเพลง I AM นะครับจาก IVE นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากให้เราทำคลิป React เพลงอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป React ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยเราก็มีช่องทางการสนับสนุนใน description แล้วก็ใน pin comment นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่กับเพลง reaction สำหรับคนรักเพลงวันนี้ลาไปก่อนเจอกันบ๊ายบายปุ้นปุ้น see you